สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีพามาชมวิธีตัดทรงอเมริกันนะครับ หรือจะเรียกทรงลานบินก็ได้นะครับ วิธีตัดด้านบนนะครับ มาชม การวางหวีนะครับ วางหวีให้ตรงขนานกับโครงสร้างกะโหลกศีรษะไปด้านหน้าเลยนะครับ วางผมช่วงกลางศีรษะนะครับ วางหวีตรงเลยนะครับ อุ้มปัตตาเลี่ยนใต้ท้องนะครับ เวลาตัดด้านบน นะฮะวางตรงขึ้นไปเลยนะครับ เน้นตรงกลางศีรษะนะครับ ยืนด้านหลังก็วางตรงนะครับ วางให้ขนานนะครับ ให้เป็นฉากเลยนะครับ ชมนะครับ วางให้ขนานกับโครงสร้างกะโหลกศีรษะเลยนะครับ วางตรงออกมานะครับ ยืนด้านขวาก็เหมือนกันนะครับ วางเหมือนกับยืนที่ยืนด้านซ้ายนะครับ วางตรงเหมือนกันนะครับ ทุกด้านนะครับ วางตรงหมดเลยนะครับ และเสร็จแล้วด้านข้างก็จะ ตั้งหวีเป็นตั้งฉากขึ้นตรงเลยนะครับ จะออกมาเป็น เหลี่ยมนะครับ เป็นตรงขึ้น ก็จะเข้ารูปเข้าทรงเลยนะครับ นะฮะตรงไหนที่พองอยู่เราเก็บออกเลยนะครับ วางให้ได้ฉากตรงขึ้นเลยนะครับ ผมก็จะออกมาเป็น เหลี่ยมนะครับ เป็นมุมฉากเป็นเหลี่ยม ฮะเป็นลานบิน คนสมัยโบราณเรียกทรงหัวเขียงนะครับ อันนี้เป็นทรงลานบินนะครับ เป็นทรงอเมริกัน เรียกได้หมดนะครับ เรียกอเมริกันเรียกลานบินได้นะครับ ถ้าด้านล่างตัดเป็นหวีรองก็เป็นรองหวีก็เรียกว่าอเมริกันหวีรองนะครับ ลานบินหวีรอง เอาชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ